เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มรสชาติให้ตัวเนื้อหมูของเราก่อนนะครับ วันนี้ผมใช้เป็นตัวหมูสับประมาณ ครึ่งกิโลทุกคน ใส่พริกไทยไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวน้ำตาลนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยนะทุกคน นวด ผสมให้ทุกอย่างเข้ากันเลยนะครับวันนี้ขออนุญาตใช้มือนะเพราะว่า มันถนัดกว่าทุกคนแต่นี่มือผมล้างสะอาดแล้วนะครับ เราจะนวดให้ทุกอย่างเข้ากันนะครับ เราจะทิ้งไว้ประมาณ10 นาทีทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาไปทำเมนูอาหารครับ เมนูนี้ทำง่ายครับ เป็นกับข้าวได้ทุกคน เป็นกับแกล้มก็ดีครับสำหรับ เย็นวันศุกร์แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนวดตัวหมูแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้ตัว น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ ผมจะใส่ตัวกระเทียมแล้วก็ตัวรากผักชีไปนะครับ แล้วก็จะตามด้วยตัวซุปก้อนนะทุกคนวันนี้ตัวน้ำผมใช้ประมาณ1 ลิตรกว่าๆนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวหมูเราใช้เยอะพอสมควรวันนี้เราจะเอา แบบให้แบบเป็นอารมณ์แบบเมนูที่มีน้ำสดนะทุกคน รวมจะเพิ่มความเปรี้ยวและความนัวนะครับ ด้วยตัวมะขามเปียกไปนิดนึงเดี๋ยวเราจะปิดท้ายด้วยตัวมะนาวเดียวทุกคน ต่อไปผมจะใส่ตัวหมูที่เรา หมักไว้นะครับ แล้วก็จะทำเป็นก้อนแบบนี้ทุกคน เอาให้มันพอดี ตักแล้วกินทีนึง2 คำ 3 คำนี้ครับ แค่นี้น้ำซุปเราก็หอมนะทุกคนตัวหมูมีรสชาติอยู่แล้วนะครับวันนี้เราจะ ยังไม่ได้ปรุงเยอะก่อนนะครับ เดี๋ยวเรารอให้ตัวหมูสุกเนี่ยเราค่อยมาชิมตัวน้ำซุปอีกทีแล้วก็มาปรุงรสชาติเพิ่มครับ ถ้าเกิดเราทำเค็มไปแล้ว มันจะแก้ยากนะทุกคน เราก็กะเอา ตามปริมาณเนื้อหมูกับตัวน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะรอให้ตัวหมูสุกนะทุกคน ต้มไปสักพักนึงตัวฟองมันมีแล้วก็ค่อยๆ ช้อนตัวฟองมันออกนะทุกคน ตัวน้ำซุปของเราก็ได้ใสนะครับ ตอนนี้ตัวหมูเราสุกดีนะครับเดี๋ยวผมจะมาชิมน้ำซุปนิดนึงนะทุกคน ความเค็มเลยผมจะเอาประมาณนี้นะครับ เพิ่มความหอมใส่ตัวน้ำปลามานิดนึงทุกคน เราก็ ใส่ตัวผักชีใบเลื่อยนะครับ ปิดท้ายทุกคน พริกขี้หนูครับบุบุนะครับ กลิ่นหอมมากครับทุกคน ต่อไปเราก็ปิดไฟเลยครับ เดี๋ยวความเปรี้ยวนะครับผมจะเพิ่มด้วย ตัว น้ำมะนาวนะวันนี้ผมใช้ประมาณ3ลูกนะทุกคน ความเปรี้ยวความเค็มนี่เพื่อนๆทำตามที่เราชอบเลยนะครับ แต่วันนี้เป็นต้มแซ่บเนาะก็เอาแบบ จัดจ้านนิดนึงทุกคน เพราะว่าตอนที่แรกเราใส่ตัว มะขามไป นิดนึงครับมันก็จะมีความเปรี้ยวอมหวานอยู่แล้วนะทุกคนแล้วตัวหมูเราก็หมักอยู่แล้วนะครับ ใส่น้ำมะนาวเพิ่มไปนะครับ กลิ่นหอมมากทุกคน นะครับเดี๋ยวเราไปจัดเตรียมไปจานนะครับ เสร็จเรียบร้อยทุกคน ต้มแซ่บนะครับ หมูสับนะทุกคนพริกสดนะครับเมนูนี้ทำง่ายที่สุดแล้วทุกคนเครื่องปรุงก็ไม่ได้เยอะ เรื่องความเผ็ดความเค็มนี่เพื่อนๆทำตามที่เราชอบนะครับแต่ปรุงความเค็มที่แรกอย่าเพิ่งไปปรุงเยอะนะเพราะว่าที่แรกตัวหมูเนี่ย ผมเอาไปหมักก่อนนะครับให้มันมีรสชาติในตัวเนื้อหมูทุกคน ส่วนตัวน้ำซุปเนี่ย ผมก็ใช้เป็นตัวซุปก้อนนะครับมันก็จะมีความนัวเพิ่มขึ้นนะทุกคน ยิ่งเราโรยพริกสดแล้วก็ผักชีไปเรื่อยนะครับแล้วก็มะนาวตบท้ายไปด้วยนะครับ กลิ่นหอมทุกคนควันยังขึ้นกุยอยู่นะครับเดี๋ยววันนี้ผมต้องขอตัวไปทานข้าวนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่ทำง่ายๆเพื่อนสามารถ ไปทำตามมันได้ส่วนรสชาติเนี่ยเราปรับเปลี่ยนตามที่เราชอบไปทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมต้องขอตัวไปทานข้าวเลยนะครับ เพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเราเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ